สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Advance Automobile วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ SUV สุดฮอตจากค่าย Toyota นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Toyota Corolla Cross ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่สปอร์ตทันสมัยพร้อมฟีเจอร์ที่จัดเต็มและขุมพลังที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่เสริมความหรูหรา และไฟหน้าเลดที่ดูทันสมัยยิ่งกว่าเดิมการใช้เส้นสายที่ดูแข็งแกร่งและกลมกลืนไปกับตัวรถ ทำให้ Corolla Cross ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีการปรับดีไซน์ของกันชนหน้าและหลัง รวมถึงล้ออัลลอยลายใหม่ที่เพิ่มความสปอร์ต ในส่วนของขนาดตัวรถ Toyota Corolla Cross ยังคงมีมิติตัวถังที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ความกว้างและความสูงของรถถูกออกแบบมาเพื่อให้การขับขี่มีความมั่นใจ และด้วยระยะฐานล้อที่ยาวทำให้ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบอย่างประณีตใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะหนังแท้ที่มีการตัดเย็บอย่างประณีต พร้อมการตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch บริเวณแผงคอนโซลและประตูทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกผ่อนคลายและสบายตา ระบบความบันเทิงภายในรถมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และมีระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดทุกมิติ ในด้านขุมพลัง Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด สำหรับรุ่นเบนซินมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรที่ให้กำลังขับเคลื่อนที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่วนรุ่นไฮบริดมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร Hybrid Synergy Drive ที่มีการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ระบบความปลอดภัยใน Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ถือว่าจัดเต็มมาก ๆ ด้วย Toyota Safety Sense ที่ครอบคลุมทั้งระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนมุมอับสายตานอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงช่วยลดแรงกระแทกในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ สำหรับการขับขี่ Toyota Corolla Cross มีการปรับปรุงระบบกันสะเทือนใหม่ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีขึ้น การบังคับเลี้ยวมีความแม่นยำตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล Corolla Cross ก็สามารถมอบความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ได้อย่างเต็มที่ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ยังมีฟีเจอร์ที่เพิ่มความสะดวกสบายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบสตาร์ทรถด้วยรีโมท ระบบเปิดประตูท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์ ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone และที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายซึ่งช่วยให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างสะดวกสบายและเพลิดเพลิน นอกจากนี้ Toyota ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดที่มีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การขับขี่ในโหมด อี วี จะช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในส่วนของสีสัน Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลากหลายสีเพื่อตอบสนองทุกสไตล์ของผู้ขับขี่ ตั้งแต่สีพื้นฐานอย่างสีขาวมุก สีดำไปจนถึงสีที่มีความโดดเด่นอย่างสีแดงเมทัลลิกและสีน้ำเงินเข้ม ทุกสีถูกออกแบบมาให้เข้ากับดีไซน์ของตัวรถอย่างลงตัว เรื่องของราคาก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายคนให้ความสนใจ สำหรับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยจะมีราคาที่แตกต่างกันไปตามรุ่นและออปชันที่เลือก โดยรุ่นเริ่มต้นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินจะมีราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ส่วนรุ่นไฮบริดที่มาพร้อมฟีเจอร์จัดเต็มก็จะมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ ราคาของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยมีดังนี้ รุ่นเบนซิน หนึ่งจุดแปด สปอร์ตราคาเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นไฮบริด หนึ่งจุดแปด ไฮบริดสมาร์ทราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นไฮบริด หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท รุ่นไฮบริด หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมลักชัวรี่ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ทั้งหมดนี้เป็นราคาโดยประมาณซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นหรืออุปกรณ์เสริมที่ผู้ซื้อเลือกเพิ่มเติม สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่กำลังมองหา เอส ยู วี ที่มีดีไซน์สวยงามขับขี่สบายประหยัดน้ำมันและมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล Corolla Cross ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ ถ้าคุณกำลังสนใจ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมแวะไปทดลองขับที่โชว์รูม Toyota ใกล้บ้านคุณ และถ้ามีโปรโมชั่นหรือข้อเสนอพิเศษเพิ่มเติม ทางโชว์รูมก็ยินดีให้ข้อมูลอย่างละเอียด ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Advance Automobile ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตรถยนต์ใหม่ๆ และข่าวสารในวง